สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ แล้วก็เพจพาชมรถดำรถขุด by Teacher Nin นะคะ อันนี้เราอยู่ที่บ้านจรวยนะคะนี่
เอาไปไหนอ่ะ ไป
ทีมงานไหนไม่รู้อะเสียฟาร์มหรือเปล่า อันนี้วิ่งงานเหมานะคะ ก็จะใส่ดิน เยอะหน่อย ผมยังไม่เสร็จเลย ตั้งแต่อาทิตย์ก่อน อาทิตย์ที่แล้ว ที่แล้วเราก็มา ไม่ใช่อาทิตย์ที่แล้วสิ อ๋อวันอาทิตย์ ใส่ดินจุกๆไปเลย ก็วิ่งก็ไกลอยู่นะคะ แต่ก็ไม่ไกลมาก บาย โอ้ แรง โอ้ โอ้ย เกือบดับแต่กลับมาได้ ต่อไปคันนี้นะคะ น่าจะน้องนบขับคันนี้ เพราะว่าพี่วุฒิขึ้นไปนั่งด้วยแล้ว รถไฟ เมกาสีเหลือง โอ้ แมคโครก็เป็น โกเบนะคะ 200 Super XM โอ้เขาออกแมคโครจากวรรณลักษณ์เลยนี่ วรรณลักษณ์แท็กเตอร์ ใช่ไหมเขาติดสติกเกอร์ว่าวรรณลักษณ์แท็กเตอร์ อันนี้เป็น ขุดสระเก่า เพราะว่าฝั่งนู้นจะเป็นขี้ตม เอาขี้ตมออกแล้วก็ขุดให้ลึกกว่าเดิม หน้าหนาวจริงปะเนี่ย หนาวแค่ตอนเช้ากับตอนเย็นกลางวันร้อน มากๆ ร้อนแล้วแบบร้อนแห้งๆ ตอนนี้ผิวเราก็จะกลายเหมือนหมูเด้ง กลายเป็นผิวเหมือนหมูเด้งเลย หมูเด้งผิวแตก โอ้ ขึ้นบ่อสบายๆนะแต่ละคันเนี่ย ต่อไปก็เป็น เมกา สีเหลือบเขียวม่วง เขียวม่วงฟ้า แต่ข้างหน้าเป็นสีเขียว แต่พอดูด้านข้าง เอ้า มันเป็นสีเหลือบนี่นะ หลอกตาได้เลย นี่ดูในเนี้ย เป็นสีเขียว ตรงที่มืดๆ ไม่โดนแดด มันก็จะเป็นสี ฟ้าม่วงๆ แล้วประตูเป็นสีเขียว ข้างหน้ากระจังหน้าเป็นสีม่วง เมื่อกี้ข้าได้ปลาไหลด้วยหนึ่งตัว ยา ขยายนี่ เนาะ ขยายให้มันใหญ่กว่าเดิมแล้วก็ลึกกว่าเดิมนะคะ ตอนแรกถึงแค่ตรงนี้เองนี่ ตรงที่แมคโครยืนอะไม่ลึกเท่าไหร่เลย โอ้ ลมพัด ลมพัดตึง กระโปรงเปิด โอ้ ฝุ่นไม่ต้อง นี่แหละหน้าหนาวเวลาถ่ายคลิปนะคะ ถ้าเป็นดินทราย โอ้โห เวลาลมมาเนี่ย สภาพ โอ้ไหวอยู่ โอ้คันนี้ใส่กรองแก้วสองอันเออไม่ใช่กรองแก้วดิใส่กรองรถไถเลยอะ ต่อไปเป็น คันเหลือง ไม่กล้า เออ ลมแรง ลมจะปลิว โหดมากเอา ลมก็ต้องถือ กล้องก็ต้องถือ แขนเกือบหลุดอ๋อ โอ้ โอ้ อันนี้ก็ทีมงานกนกวันเลยคันนี้ ลมแรง ลมแรงแต่ก็ร้อน <laughs> เออ ไป โอ้ โอ้ อ้าว <laughs> เรียบร้อย โอ้ ไม่ต้องดิ้น <laughs> ไม่ต้องดิ้น รอแมคโครมาดันนะคะ เสียดากเรียบร้อยคันนี้ ตกหลุม ตกหลุมรัก ขึ้นไม่ไหว โอ้ โห ไปแล้ว น่าจะเสียดากคันแรกแล้วมั้งนี่ จมเลย ขนาดเขาเอาดินแห้งมาปูแล้วนี่ อ่ะคันต่อไปนะคะ เดี๋ยวปิดคลิป ไปด้วยคันนี้นะคะ รถพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะคะ คันนี้ก็เพิ่งจูน มาใหม่ อะไรนะ เสียโต้งเหรอ เสียโต้ง remap จูนรถควันเยอะเกิน ดูจากกระบะ ด้านข้างนะดำปีเลย ร้อน ช่วงนี้ก็ กำลังจะมีงานเนาะงานแข่งรถนะคะ ที่เมืองกาญนะคะ แต่หนูไม่ได้ไปเพราะว่าติดธุระนะคะ แต่พี่วุฒิไปอยู่พี่วุฒิน่าจะไปกับ น้องนนท์นะคะ รถน่าจะเยอะอยู่นะ พวกพี่ท็อปอะไรก็ไปค่ะ เสียดายมากเลยไม่ได้ไปกับเขาเลย ติดธุระก่อน เพราะว่าเขาประกาศวันมาหลังจากที่ โรงเรียนเขาประกาศไปวันไปดูงานนะคะ เลยชนกันอดไปเลย ไม่ได้ไปเที่ยวเมืองกาญเลย ไป โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin นะคะ แล้วก็เพจพาชมรถดำรถขุด by Teacher Nin ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ